สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ รักต่างวัยนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่วัดบ่อน้ำนะครับ วันอาสาฬหบูชานะครับ ก็มีพระคุณเจ้าทั้งหมดที่จะจำพรรษาอยู่วัดนี้สี่รูปนะครับ มีอยู่สี่รูปนะครับ พี่น้องมาวัด ตอนนี้ก็เวลาสายพอสมควรนะครับ เพราะว่าจะเป็นวันพิเศษ ปกติส่ำนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ เสร็จพิธีทางสงฆ์ เมื่อนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ ถวายเทียนพรรษาอย่างต่างๆ นะครับผม พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา ปวารณาเข้าพรรษานะครับผม ก็มีส่ำนี้แหละ พี่น้องบ้านเฮาคนที่มามีการมีงานนะครับผม ก็มาเท่าที่ผู้ที่มาได้ หลวงปู่ก็อายุ หลวงปู่บ่ได้ลงมา แต่ว่าเอาบาตรเพิ่นลงมาอยู่ พระคุณเจ้าลงมาได้สามรูปนะครับผม ทางการใส่บาตร ชาวบ้านก็จะได้ต่อแถวกันใส่บาตรนะครับผม อาหารการกินใส่หลายนะครับผม เยอะมากนะคนมาวัด <coughs> ยังมีความเลื่อมใส เลื่อมใสศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนานะครับ ใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรแล้วก็จะมีการถวายภัตตาหาร แล้วก็มีเทศน์นะครับ มีเอิ้นว่าเทศน์นะครับ วันพระหลายๆ ก็จะมี เพิ่นก็จะเตรียมชาม เตรียมกะละมัง เตรียมหยังไว้ถ้าใส่ นี่ครับ เตรียมแล้วก็จะไปเทนะครับ เทแล้วก็มาไว้นะ มีแม่ออกมาคัดแยกนะครับ คัดแยกขนม ข้าวต้มขนมเป็นข้าวเป็นหยังต่างหากนะครับ ถึงเศรษฐกิจจะบ่ค่อยดีนะครับ ที่ ที่มันบ่คือเก่าก็คือการเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจมันแย่มากนะครับ รถของชาวบ้านที่มาวัดนะครับ จอดเต็มเลยนะครับ จอดเต็ม นี่เป็นศาลาหลังเก่าอยู่ ศาลาหลังใหม่ยังบ่ทันได้ฉลอง ยังบ่ได้เสร็จนะครับ ทำตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 เนาะ ก็ 13 ปีละ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวหลวงปู่กำลังกินข้าว อ๋อ เป็นไส้เหรอครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นวิหารของหลวงปู่แปร เจ้าอาวาสคนเก่า คนที่ก่อตั้งวัดนะครับผม ฝนตกนะครับ ฝนตกรินหัวจังเซาตอนนี้นะครับ ส่วนหลวงปู่ก็กำลังฉันข้าวนะครับ กำลังฉันข้าว กินข้าวอ่ะ บ้านเฮาเอิ้นกินข้าว คืออาพาธนะครับ ก็อนุโลมนะครับผม ก็จะได้รับยาฉันยานะครับผม หลังจากใส่บาตรแล้วก็ยกพาข้าวนะครับ ถวายมาประเคนหลวงปู่นะครับ มาประเคนแล้วก็จะมีพิธีถวายทาน ถวายเทียนพรรษานะครับ มื้อนี้มีถวายเทียนพรรษา คนก็มาเยอะนะครับผม ก็มีการเสียบต้นเงินนำนะครับ ถวาย <laughs> ก็เหลือเยอะอยู่ กับข้าวเหลือเยอะอยู่ หลังจากถวายทานก็จะมีเทศน์นะครับ เทศน์หนึ่งธรรมภาสน์ <laughs> อ้าว หลานน้อย ก็เสร็จ อ่ะ
ตั้งอกตั้งใจถวายทาน สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง รูปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะ ปูเจมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา โภชนาหารมีข้าวสุกข้าวสาลี พร้อมทั้งกาบและน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า อิมานิมยังภันเต วัตถุกตา อิตาจิวรานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนเทมะ
ถวายเทียนพรรษานะครับผม
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิวัตถุกตาอิตาจิวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าอาบน้ำฝนพร้อมเทียนคู่นี้ไว้ในพรรษา เพื่ออานิสงส์แห่งการถวายผ้าอาบน้ำฝนของพวกข้าพเจ้าพร้อมทั้งเทียนคู่นี้ไว้ในพรรษา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายธูปเทียนนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงไปเป็นเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลาย ขอพระและเจ้ากรรมนายเวรตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ถวายทานเรียบร้อยนะครับ ถวายเทียนกล่าวถวาย เทียนพรรษา ต่อไปน่าจะเป็นการเทศนะครับ เทียนพระเข่านะครับเทียนบาทเทียนพระเข่า อันนี้เป็นข้าวต้มขนมนะครับเป็นข้าวต้มขนมของที่ชาวบ้าน มาใส่บาตรนะครับ ก็มาวัดอย่างล้นหลามเลยนะครับวัดบ่อน้ำเป็นจังซี่ทุกปีนะครับทุกปีทุกวัน ทุกปีแล้วก็ทุกวันสำคัญสำคัญนะครับ เข้าพรรษาออกพรรษา แต่ที่ จะพิเศษก็คือเป็น มื้อใหญ่ข้าวสากนะครับ ล้นออกมาทั้งนอกเลยนะครับมื้อใหญ่ข้าวสาก นำบรรยากาศ ของวัดบ่อน้ำมาสู่เบิงนะครับผม วัดบ้านของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่แหละนะครับ ชาวบ้านก็เข้ามาถวายเทียนพรรษานะครับ ถวายเทียนพรรษา ก็พอออกพระตนก็มาซอย รับซอยจัดซอยว่างนะครับ เป็นซอย แต่ว่ากำลังบ้านนะครับกำลังบ้านเนี่ย โยมจะบ่ได้ขึ้นมาที่อาสนะสงฆ์นะครับแต่ว่านี่เพิ่นก็คือ การถือของแต่ละบ้านบ่คือกันนะครับ อันนี้ถ้าขึ้นมาตั้งแต่ พระคุณเจ้าก็คงจะดูแลไม่ทั่วถึงดอกนะครับ สองห้องสองห้องกว้างๆนี่ครับ นี่ห้องหนึ่ง นี่ห้องสอง สำหรับผู้ที่บ่ได้มาสำหรับผู้ที่อยู่กว้างทางไกลที่บ่มีโอกาสก็ สาธุอนุโมทนาสาธุ ยกมือใส่หัวนะครับผม ยกมือใส่หัว ได้บุญได้กุศลคือกันนะครับผม
เอ เส สิธัมมังอนุกัมปิมาปัจจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito ti. ก็ขอเจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันพระ 15 ค่ำเดือน 8 ถือว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา อาตมาภาพ วันพระหรือวันธรรมสวนะ ที่โบราณเขาจะพูดกัน คือวันธรรมสวนะ คือการวันฟังธรรม วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญในพระพุทธศาสนา จะมีด้วยกัน 3 วัน คือวันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันนี้เราเรียกว่าวันพระธรรม วันอาสาฬหบูชาคือวันพระธรรม วันที่พระรัตนตรัยของเราครบสมบูรณ์ ในสมัยพุทธกาลทำ เขาเรียกบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้เอาธรรมะมาแสดงแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ปัญญาน้อย เมื่อได้ฟังแล้วก็จะได้เกิดปัญญาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ไม่ทิ้งคุณสมบัติของเวไนยสัตว์สามอย่างนี้ พระองค์ก็เลยตั้งตัดสินใจมาสอนพวกเรา ที่เราได้มีพระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ ก็เพราะคุณของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา ถ้าในวัดทั่วๆ ไปในเมือง ก็จะมีการเวียนเทียน เพื่อระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า
หลังจากรับศีลรับพร ก็มาหยาดน้ำ เอาน้ำมาหยาดนะครับ แล้วก็เอามาจุดธูปเทียนนะครับ <coughs> สำหรับอยู่ที่อัฐิธาตุ ธาตุของพี่น้องไผพี่น้องมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางด้านนั้น ซุมจะกลับเมือก็กลับ ยายนี่ก็มาหยาดน้ำเนี่ยนะครับผม ผู้จะกลับก็กลับพู้น ทางเจ้าไปหยาดน้ำในนี่จังซี้นะครับ คือไปหยาดอยู่ในถาดของพี่น้องไผพี่น้องมันนะครับ วันนี้เป็นวัน วันพระใหญ่นะครับผม อ่ะแล้วมีพี่น้องที่มานั่นแหละก็มา เข้ามาเยี่ยมหลวงปู่นะครับผมมาเยี่ยมอาการป่วยของหลวงปู่ ครับมาเยี่ยมอาการป่วยของหลวงปู่ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ฉันภัตตาหารอยู่บนศาลา เนาะ อันนี้คือบรรยากาศของวัดบ่อน้ำนะครับ เป็นบรรยากาศ ของวัดบ่อน้ำ นะครับสำหรับคลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ